มื้อนี้สิพามาเบิ่งบ้านเด้อจ้าบ้าน
Ja, de, det är ju inga bananer, de är ju mogna när de kastar sig.
ที่สร้างมาได้ห้าปี แล้ว
De får inte mogna på träd.
กำแพงเพิ่งมาทาสีใหม่ เด้อ
Det är liksom, det är ju stora grejer det här.
เพิ่งมาตั้งเจ้าที่เจ้าทางให้เพิ่น
Nej, fy fan, den här vill jag leva.
อันนี้ทางเข้าบ้านติดถนน
Ja, det är bara de här jävla myrorna. Jag är,
ทางเข้าบ้าน จะติดถนน
jag kör sån här myrkroppskrig nu, jag är både värre än Ukraina och, och Israel.
เพิ่งมา สร้างเพิ่งมา ทาสีใหม่
Jag ska köpa varenda jävla gift hela tiden nu, för de är miljarder.
สีกำแพง
De är så här små jävla också, de är ju,
อันนี้บ้านพี่สาว
de är ju en halv millimeter, men det kommer hundra tusen.
อันนี้บ้านที่สร้างมาห้าปี เป็นบ้านชั้นครึ่งแต่นกหลายหลายพี่น้องบ่ทน
Men, eh,
กวาดขี้นกตื่นเช้ามาขี้นกเต็มพื้นหนึ่ง
men de skickar fram ny kanonmat hela tiden.
ไผมีไอ
Ja, men någonting, man, någonting ska man ha att göra med whiskyn också.
้ เฮ็ดจั่งใด มีวิธีใด ที่จะให้
Ja, nu är det bara tio dagar kvar till åker iväg.
นกหนีออกไปจากบ้านแหน่จ้า บอกวิธีมาแหน่เด้อจ้าเด้อ สิพาไปเบิ่งบ้านใน บ้านเด้อ
Ja, det tycker du va? Jag har inte, efter, jag har inte haft, jag har fan inte haft semester på sex år, kompis.
บ้าน สร้างมาห้า ปี
Vad fan är det här?
มีปีนี้ที่มาอยู่ได้เดือนหนึ่งเต็มเต็มบ่ได้ไปเที่ยวไสน้อ
Ja, precis. Ja, det blir det blir
ห้าปี สีก็เริ่ม ถลอกแล้วเด้อจ้า
jag dit med också, ska vi se vad det blir.
บ่ได้มาอยู่บ้านจักเทื่อ สร้าง บ้านให้นกอยู่อันนี้ทางขึ้นข้างหน้าเด้อจ้ะ
Men jättebra jobbat, skitbra.
นี่ทาง ขึ้นบ้าน
Jag, jag säger... Ja, ja. Jag menar, ett dygn har ju fyrtioåtta timmar, eller hur?
ทางขึ้นบ้าน
Det vet ju alla.
ข้างหน้าบ้าน
Ja.
นี่ขี้นก
Du fan kopia av mig när jag var i den åldern.
สิให้เบิ่ง ขี้นก
Helt vansinnigt.
กวาด ได้หมดมื้อ
Hade säng på firman och allt möjligt. Ja, men det är bra.
ไผมี วิธีก็บอกแหน่เด้อ
Får en sladd framöver så säger vi hej.
จ้ะ นี่ทางขึ้นทางหน้าบ้าน แต่อากาศร้อนคักปีนี้ เดือนเมษาอากาศร้อนอีหลี บ้านบ่ทันได้ซื้อหยังใส่ห้าปีแล้วก็บ่ทันได้ซื้อหยังใส่ เพราะว่าบ่มีคนอยู่ ซื้อมันก็เก่า ขี้เกียจ หยังมันก็ขี้ใส่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นโถ โถใหญ่ ติดตั้งโทรทัศน์อยู่นี่กับโซฟา แต่บ่ทันได้ติดตั้งเนาะ เพราะบ่ได้มาอยู่ ให้แต่พี่สาวกับหลานเบิ่งให้ เพิ่นก็เหนื่อยเนาะ ก็เดือนหนึ่งอาจจะเทื่อหนึ่งสินะเพิ่นมากวาดให้ ตรงนี้จะเป็นที่ตั้งทีวีกับโซฟาแต่บอกแฟนว่าห้ามซื้อ เพราะบ่รู้ว่าเราสิกลับมาอีกยามใดเนาะ อู้บ้านเนาะพู้นก็บ้านพี่สาวคนใหญ่ อันนี้ก็หลังบ้าน หลังบ้านว่าสิทำครัว จะทำครัวไทยเนาะ พู้นหลังบ้านเป็นบ้านพี่สาว หัวติดกัน เราบ่อยู่กับพี่สาวได้เบิ่งให้เนาะ คือยังแฟตนะเปิดแฟตไปเป็นแท้ นี่บ้านพี่สาว บ้านพี่สาวสร้างมามันเป็นสิบห้าสิบหกปีแล้ว อันนี้เป็นหลังบ้านหลังบ้านก็เฮ็ดครัวใหม่เนาะ ต้นไม้ก็เพิ่งซื้อมาปลูกได้สองต้นพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน อันนี้จะเป็นโถเด้อ จะเป็นโถกว้าง จะมีสามห้องนอน อันนี้จะเป็นห้องพระยังเป็นห้องพระอยู่ แต่แฟนเพิ่นว่าจะเป็นห้องทำงานเพิ่น อันนี้เป็นห้องพระเนาะ ปิดไว้เลย พอลงไปข้างล่างนี่ก็จะเป็นห้องครัว ห้องครัวกับท่านมีหยังเนาะมาอยู่เดือนหนึ่งซื้อแต่ตู้เย็นไว้ บ่ได้ built-in ซื้อหยังก็มากองกันไว้อยู่ <laughs> ห้องครัว นี่ก็ประตูทางเข้าด้านหลัง อันนี้ก็ประตูทางเข้าด้านหน้า นี่ห้องครัว ข้างล่างก็สิมีห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำก็กว้างก็ใหญ่ดี อันนี้ก็ทางครัวค่ะด้านหลังประตูด้านหลังสิพาไปเบิ่งห้องนอนข้างบน ห้องนอนข้างบนจะมีสองห้องเนาะ สร้างบ้านหลังใหญ่ก็ไว้อยู่พี่น้อง ให้นกกับจิ้งจกอยู่ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งติดแอร์ไว้แล้วพอลูกมาอยู่นำสงกรานต์ เพิ่งกลับไปก็ได้ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย ห้องน้ำบ่ได้ห้องน้ำในตัวห้องน้ำข้างนอก นี่ก็ห้องน้ำข้างด้านบน อันนี้ก็ห้องนอน หกหกเลยจ้ะ นี่ห้องนอน แฟนบอกอยากนอนห้องนี้ ออกไปมันก็สิเป็นระเบียงเนาะ ถ้าอากาศดีนี่แจ๋วเลยนั่งตรงนี้ได้ อยู่ระเบียงตรงนี้ได้ บรรยากาศ แต่ขี้นกพี่น้องเอ้ยนี่แหละ เงือแต่ขี้นกมันหลาย เฮ็ดจั่งใดจั่งสิกำจัดนกไปได้ สิเอายาเบื่อก็บ่กล้าเบิ่งพู้น พู้น ไป พู้น นกหลายคักพี่น้อง เบิ่งขี้มัน เวลาฝนตกมานี่ เขาบ่ทนล่างเขาบ่ทนไอ้มันตกไปทางด้านล่างนู่นแหม เฮ็ดจั่งใดสิกำจัดมันได้ เบิ่งอากาศยามเย็นเนาะ หมู่บ้านนี่เพิ่นก็มีงานเด้อจ้ะงานหนึ่งงานศพงานอีกงานหนึ่งเป็นงานบวช ค่ะ อากาศบ่ร้อนนี่นั่งอยู่ข้างด้านนอกนี่สบายเลย แต่เบื่อนกเฮ็ดจั่งใดสิกำจัดนกได้ไผมีวิธีก็บอกแหน่เด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะจ้าเนาะ